โดนเล่น เล่นเร็วน่าจะบอกกันได้อีกแล้วเหรอ
ช็อกไอ้สัตว์เวลาแม่งหยิบมาเจอโมกาน่าเนี่ยเลโอน่าแม่งช็อกกันทุกคน เจอก็ช็อกอะอย่างเงี้ย
โอ้อาทอกอีกไหน เจริญเจริญ
พูดเหมือนถ้าไม่อีกไหนมึงจะสู้มันได้อะ
ก็ไม่ได้ เช่นมันมี skin ไหนตัวผอมๆบ้างไหม ตัวมันเทอะทะ แต่ก็ไม่อยากซื้อเปลืองตังค์
มึงกลัวได้วยเหรอเปลืองตังค์อะ
อืม
คนอย่างมึงอะนะ
ทำไม
เปล่าเปล่า
ฟันไม่โดนเฉย ตอนนี้มัน หลายแอปพลิเคชันหรือเกินที่จ่ายรายเดือนเนี่ย อะอายุน้อยร้อยแอป
Breathe in the atmosphere.
ก็ถือว่าไม่ได้แก้ทางเท่าไหร่นะโมกาน่าเปล่าหรอกแม่งยังไม่แม็กชิวหรือเปล่า
ถึงเป็นเชนที่ดันเลนมา
เอื้อ
คุณโดนทวิตเฟส solo queue
ขอโทษนะตี้กูทำให้มึงมีความมั่นใจมากเกินไป
ไม่ไม่ไม่
เตรียมระวังลิเลียนะ
ขอพระทำโทษไอ้นี่อย่างหนัก
ไอ้โดส เฮ้ย <laughs> What
ใครเคาน์เตอร์ใครกันแน่วะเนี่ย
เฮีย เกินเบอร์ เพื่อนผม
ไม่ตายอ่ะ
ตอนเนี้ยดันไม่ได้ละ
<laughs> เอาจริงๆอ่ะได้กลับบ้านหนึ่งทีออกบับเบิลเวสเอท็อกมันก็ทำอะไรมึงไม่ได้แล้วเจ๊
ก็
ว่ามันก็ยังแรงอยู่นะ ดูดเลือดอะ
ขอโทษ
คือมันมันเป็นเชนใช่ป่ะมันไม่ใช่แบบ ตัวแทง
Smile. Everyone is watching.
แทงจัดจัด
ระวังนะตัวนี้หกแล้วนะ
เพราะเวลา เพราะเวลากูเล่นมอไฟท็อปอะเจอเอท็อกปุ๊บก็คือบัมเบอร์เวชชิ้นเดียวเอาอยู่เอท็อกทำอะไรไม่ได้เลย
มึงคิดว่าทวิตเฟสหรือกูจะไป ที่เล่นมึง ได้ก่อนประเทศ
เอ้ยเรียนลงละ หิวแล้วหิวแล้วไอ้จีนหิวแล้ว
You will learn what beauty truly is.
ได้อะกูทำไมกูไม่พอดิคิดว่ามันจะมานะ
เข้าใจก็อยากออก เคลียร์แมตช์ก่อน
เหี้ยละ
ทวิตเฟส
เราต้องลงไหม เวียนละ
ไม่เห็นไม่เห็น อุ้ย การมาครั้งนี้ แล้วกูเอาเดตินี่มาทำอะไรอ่ะ
การมา เหงาสิเจอดับเบิลเวย์เข้าไป
เลนล่านี่คือกูก็แบบไม่ต้องไปแล้วตอนนี้ เฮ้ยน็อตน็อตลีเลียป่ะลีเลียป่ะ อุ้ย
อาทอก
อย่าไปกลัวใส่อย่าไปกลัว มันไม่กลัวจริง
นี่แหละมาสเตอร์ยี
นี่แหละครับมาตี ไอ้นิดเดียว อย่างนี้มันจะเกิดใหม่ป่ะถ้าเกิดมันตายอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่อ้าวแล้วแฟดทำไมอะ
อะ What
เออเออเบ็ดวัด
อ๋อมันอีกไนท์ด้วยเมื่อกี้
หลบไปชิว
ไหนวะ
แน่
ดูดเยอะหน่อยละกัน
วิ
You.
แล้วโดนด้วยนะ
เส้นมันไม่อยู่ตรงตัวเลยไม่ใช่หรอเมื่อกี้
มันยิงมาจากแม่น้ำอ่ะ
นี่นี่เอง
<laughs>
ได้สิทธิ์ด้วย
เฮ้ย เฮ้ยลิเลียตายเหรอกูไปตีลิฟต์ได้ไหมเนี่ยสิบห้าวิ
โอ้ย
วินเฟสเทนออกมา
เฮ้ย
คัดไม่ทันวะ
เวนเอ้ย ไม่น่าลงมาเลย เราจะสร้างปาฏิหาริย์ ไม่น่าใช่
เอาวะ แล้วมีสมัยอะน่าจะยาก
คุณ มันทำอะไรครับเนี่ย
เรียบร้อย
ผิดแผนไปนิดนึง
คุณอยาก หลับห้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เปิด skill สองทำไม โอ้โห
โอ้ ไม่ได้อยากหลับแต่อยากดึง
โอ้โห
ไม่ได้อยากหลับแต่อยากดึงหลับจากเขาไงจินมันได้ไม่ตายเนี่ย
เชื่อแล้วทำอะไรก็ได้นะเมื่อกี้คือแบบ จังหวะโคตรหวาดเสียวใครจะกล้าเข้าแบบนั้นบ้างวะฮะ
คือเข้าเข้าไปแบบน่ากลัวมากอะ
แม็กเกลฟอร์ดเข้าด้วยนะ เหมือนแบบเอาตีนรูปเออเอาไปเหอะไอ้เฮียกูคงไม่ได้หรอกเพจอะ
<laughs>
เฮ้ย เลี้ยงอาหารอะไรครับเนี่ย
งานเลี้ยง โอ้ย เย็ดแม่ เดี๋ยวลาออกไปไหนอะ
ไม่หรอก
เออ
อือหือ
The sun always rises.
I will protect you.
ไปนะเจมส์
อ้าว
ชีวิตเฟสเทลงล่างนะ
อะ
โอ้ my god บายบาย
ไอ้เหี้ยพ้นเว้ยมันแง้น มันแง้นมันไม่พ้นมันโดนสโลว์
ไม่น่าลงมาเลย
คือแบบรักกันจะจัด บังหนึ่ง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เหมือนจะไม่ได้ละ
อันนี้ก็เกินไปนะสี่คนนี่ก็แบบ อ้าวก็บอลเทจอยู่เลยนะคนนี้ อ้าวทวิตเตอร์ก็มอนเทจ
ขอตัวเลย
เลือกไพ่ผิดด้วยนะ เลือกไพ่ถูกที่ตายไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนี่คืออะไรแม่งผิดตั้งแต่ลงมารอบแรกอะเดตินี่ลงมาไพ่ฟ้ากูแบบเอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยคุณน่ะตายไม่ต้องพูด จะจะมีทีมตายหรือเปล่า เออเซลี่
แล้วตรงกลางไม่เหลือตัว damage
ใช่เลย
เรียกได้ว่า
ตัวมันเออไม่อยากพูดคำนี้เลยอะ
ผมไม่ต้องคิดนะเอาจริงๆตัวเนี้ย
ตัวมันโง่เหรอวะ ถอดสมองเล่นน่ะ
อันติเดี๋ยวนี้มันอยู่นานมากเลยอะ
น่ารักดีนี่
เราไม่มีอันตีนะจ๊ะ
นี่ไงจินได้หมดเทศและอี
อย่างว่า เราก็อุตส่าห์ได้ดันป้อมนะแต่ดูเราตีป้อม ทีละเจ็ดสิบห้า
Two, three.
เออมึงซูมพุ่งกันเก่งไปเปล่า โผล่มาทีสองตัว
ข้าวเย็นไม่ได้กิน
นี่ถ้าเราไม่อันตี
<laughs>
นานๆทีจริงเขาจะทำอะไรได้แบบนี้ไงอืมปกติทำได้หรอกนะ ถ้าไม่เกิดอ่ะเกียวฟอร์เขาไปยิงอ่ะ
ปกติจะโดนแบบมาเตอร์ยีกระทืบ เปิดบ้าเลยล่ะ เออก็สวยดีนี่
เออก็สวยดี เรารู้สึก
เฮ้ย
<laughs> อะไร
เอาเรื่องว่ะนะเจ
เห็นแบบเนี้ยเรา damage ระดับสองนะ ส่วนระดับหนึ่งเหรอหลุดโลกไปละ แบบเล่นเทนมาสี่เกมไปแล้วไปสามเกมอ่ะ
แม่งกู ให้ลิเลียไปก่อนแล้วกัน ไปฝึกก่อนนะอีสัตว์
ทำไม